สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับครูพีมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาหน้าที่พลเมืองกันนะครับ ในเรื่องของการยอมรับความเหมือนและความแตกต่างครับ จัดทำโดยครูพีมนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยครับ การยอมรับความเหมือนและความแตกต่าง อ่า ทีนี้นะครับผมการที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยด้วยความปลองดองนั้นนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญนะครับที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องให้ ความเคารพและการให้เกียรติบุคคลต่างๆนะครับ ทั้งๆที่ เหมือนหรือแตกต่างจากเรานะครับ ซึ่ง สิ่งที่จะช่วยให้เรานั้นครับ ปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ ก็คือต้อง เรียนรู้และก็ยอมรับความแตกต่างของสมาชิกหรือบุคคลต่างๆในสังคมนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ เราควรปฏิบัติตนกับผู้ที่เหมือนและต่างกับเรานั้นอย่างไรบ้าง นะครับ อ่าในโรงเรียนนะครับ เมื่อมีคนมาอยู่ร่วมกันเนาะเป็นจำนวนมาก ครับ แต่ละคนนะครับก็จะมาจากในครอบครัวที่มีพื้นฐานที่มีความแตกต่างกันนะครับ ทำให้ความแตกต่างกันในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนับถือทางด้านของศาสนา มีรูปร่างหน้าตานะครับ ความสามารถต่างๆนะหรือความถนัดของตัวบุคคลนะครับ ดังนั้น สังคมเนี่ยจึงจะมีผู้คนที่มีความหลากหลายนะครับ มาอยู่ร่วมกันนั่นเองครับผม นะ อ่าทีนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามามาฟังตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับผมนะก็จะมี A กับ B นะครับ เป็นเพื่อนกันนะทั้งสองคนก็มีสิ่งที่ไม่เหมือนกันและก็แตกต่างกันนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่ทั้งสองคนก็ชอบเหมือนกันเนาะก็คือการเล่นหมากเก็บนะครับ ทุกวันหลังจากทานอาหารกลางวันนะครับ ทั้งสองและเพื่อนๆก็จะมาแข่งกันเล่นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างเนาะที่แตกต่างกันนะฮะก็คือ ชอบอีกคนหนึ่งชอบอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งชอบเล่นกีฬานะครับ ซึ่ง กิจกรรมบางอย่างนะครับ ของทั้งสองคนก็จะมีทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นั่นเองครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับหลักความสำคัญนะครับ ในการอยู่ร่วมกับบุคคลที่มีความแตกต่างกับเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่ง เรียนรู้ความเหมือนและความแตกต่างของผู้อื่นครับ โดยเรียนรู้ว่าเพื่อนมีสิ่งใดที่เหมือน หรือที่มันแตกต่างจากเรากันบ้าง นะครับ จะได้ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตนต่อเพื่อนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็จะไม่นำความแตกต่างนะครับ มาทำให้เกิดความแตกแยกหรือทะเลาะกันหรือทำให้มีปัญหากันนั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ อย่างที่สองเนาะก็คือยอมรับความสามารถของผู้อื่นนะครับ ทีนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือโดยที่จะต้องยกย่องนะครับ ว่าสิ่งที่ผู้อื่นนะครับ ที่มีความสามารถแตกต่างจากเรานะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเนาะยกตัวอย่างเช่น เราเรียนหนังสือได้ดีนะครับ ตั้งใจทำงานเนาะส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็เรียนหนังสือไม่เก่ง แต่ว่าเขาก็มีความชำนาญในการทำงานทางด้านของศิลปะ หรือพวกวาดภาพระบายสีได้สวยงามกว่านะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ยกย่องในความสามารถของอีกด้านหนึ่งของเพื่อนนะครับ ด้านนี้เขาอาจจะไม่เก่ง เขาอาจจะไปเก่งอีกด้านหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แต่ที่สำคัญครับ ควรจะต้องยอมรับและยกย่องซึ่งกันและกันนั่นเองครับ อ่าแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับผมก็คือ แนวทางปฏิบัติตนนะครับ เมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นในโรงเรียนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสามด้านเนาะด้านด้านแรกครับ เป็นแนวทางการปฏิบัติทางด้านร่างกายนะครับผมก็คือ เช่น ปฏิบัติดีนะครับผมต่อเพื่อนนะให้ความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องต่างๆนะครับ เช่น ช่วยสอนการบ้านเพื่อน ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน หรือช่วยเพื่อนเก็บขยะหรือช่วยเหลือเพื่อนในเมื่อเพื่อนเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับผมไม่ใช้กำลังทำร้ายร่างกายและแกล้งเพื่อนจะได้รับความบาดเจ็บนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปครับเรามาดูด้านที่สองครับผมเป็นแนวทางการปฏิบัติทางด้านของวาจาหรือการใช้คำพูดนั่นเองนะครับ ก็คือพูดจาไพเราะที่อ่อนหวานนะครับ มีความสุภาพนะแล้วก็พูดด้วยความจริงนะครับ ด้วยที่มีเหตุและมีผลนะครับ มีเหตุผลนั่นเองครับ เป็นข้อมูลที่ไม่บิดเบือนหรือโกหกนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่นลับหลัง หรือพูดทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายหรือเสียชื่อเสียงครับ เรื่องพวกนี้สำคัญมากครับผม แล้วก็แนวทางสุดท้ายครับก็คือแนวทางการปฏิบัติทางด้านของทางจิตใจครับอ่าก็จะมีสองข้อแล้วก็คือเปิดใจกว้างครับ ยอมรับ แล้วก็เห็นคุณค่าในความสามารถของผู้อื่นมากขึ้นนะครับ อย่าปิดกั้นนะ แล้วก็สุดท้ายครับ ไม่มีใจเอ็นเอียงไปเข้าข้างที่ตนชอบจนมากเกินไปครับ แนะนำว่าให้ฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับอ่าครูพีมก็จะมีการบ้านให้ทำเหมือนกันครับผมนะ ก็คือให้ตอบคำถามเหมือนที่เคยทำนะ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยอมรับความเหมือนและความแตกต่างครับ ก็จะมีสองข้อครับผม ก็คือนักเรียนคิดว่าเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันของตัวเองเนี่ย หรือเพื่อนที่อยู่ในห้องอื่นนะครับ มีอะไรที่มันแตกต่างจากเราบ้างอ่าลองเขียนคำตอบกันมาดูนะครับ ซึ่งคำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับในข้อนี้ แล้วก็ที่สำคัญครับก็คือข้อสองครับให้นักเรียนนะครับ เขียนแนวทางการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ ที่แตกต่างจากเรามาหนึ่งอย่างนะครับ เราก็ลองเขียนคำตอบกันดูนะครับ วิธีการอยู่ร่วมกันมันมีหลากหลายรูปแบบนะฮะ นักเรียนก็เขียนคำตอบมาให้ครูพิมพ์ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องการยอมรับความเหมือนและความแตกต่างนะครับ ยังไงก็นักเรียนก็ทำการบ้านให้เสร็จด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูพีมขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ